เขากูพูดถึงเรื่องกรรมฐานสุ่มไก่ เขาก็ยังไม่แน่ใจว่ากูพูดเล่น
เออ
ก็มีพระองค์หนึ่งเนี่ย
ครับ
นะ มาสอนอยู่ช่องเมฆเนี่ย
อืม
สอนวิธีขังจิต ทำยังไง นั่งลงเอาสุ่มไก่ครอบไว้
เป็นความเชื่ออยู่
โอ้ยเข้ากันเป็นแถวเลย
เนี่ย
จริงๆ ก็เพราะอยากร่ำอยากรวยถ้าใครเข้าไปอยู่ในสุ่มจะร่ำจะรวย ปัญญาอ่อนขนาดนั้นมึงจะร่ำรวยก็ให้มันรู้ไปเถอะ ฮะ
เออมันมีทุกยุคทุกสมัยเนาะ
มีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน ฮะ แค่เข้าไปอยู่ในสุ่มมันจะรวยเขาหลอกเข้าไปอยู่ในสุ่มทำให้เสียเงินด้วยแล้วน่ะ
ครับ
ดีนะไม่ใช่คิวเป็นคนขายสุ่ม
สบายหน่อย
ไม่สบายคนขายสุ่มก็เข้าไปอยู่ในสุ่มเหมือนเดิม ฮะ
หลวงตาใครสอนกรรมฐานสุ่มไก่ครับ
มึงอย่าถามชื่ออย่าเขาฟ้องกูอีก
มันก็หาเหตุอยู่เรื่อย
มา เอาแค่นี้มี ถ้ามึงอยากเข้ากูจะแนะนำไป กูรู้แหล่ง มา ไอเอฟมันยังสงสัยอยู่มันไปสอบถาม พ่อใหญ่ใบก็เข้า ไม่ใช่เข้าเฉพาะพ่อใหญ่ใบเมียพ่อใหญ่ใบด้วย ฮะ ครูบาดลจนมาถามกูว่าทำไมเขาอยู่กับหลวงตาทำไมเขาไปเข้าสุ่มอยู่
อ๋อ
เพราะเขาก็มีข้ออ้างว่า ถ้าเข้าสุ่มแล้วจะร่ำรวย
อ๋อ
ค้าขายดีถูกหวย
ครับ
นะ
เนี่ยเอาเรื่องตัวรอด
ใช่
เออ
พอออกจากสุ่มมาก็ฝันก็ซัดไปซะตอนนี้ก็มาอยู่วัดเนี่ย ฮะ
ร้านอะไรก็ปิดแล้วเหรอครับหลวงตา
ปิดหมดแล้ว มา
เป็นไงล่ะ
มา เนี่ย พระองค์นั้นก็ไปอยู่ที่อื่นแล้วตอนนี้ แต่อยู่ใกล้ๆนี่แหละ กูรู้แหล่งมึงอย่าไปไหม ฮะ พระองค์นี้แหละที่ซุบซ่วมหนีอ่ะ
อ๋อ
ซุบซ่วมพญานาคหนีพญานาคองค์นี้แหละ หลังจากซุบซ่วมเสร็จก็มาเอาคนขังสุ่ม เพราะว่าอะไรล่ะเพราะแกมาอยู่ห้วยหลวงไง ตอนหลวงตาขึ้นมาอยู่นี่แล้ว เข้าใจไหม พอดีหลวงตาทิ้งห้วยหลวงไว้แกก็มาอยู่ห้วยหลวงข้างไม่ใช่ คิวนั่งไปนั่งมาไม่ใช่คิวขายสุ่มไก่เห็นไหมอยู่ข้างถนนน่ะ เครื่องจักสานน่ะ แกก็คงนึกอุบายขึ้นมาได้มั้ง
เออ
อยู่ใกล้ๆก็เลยว่า จะสอนวิธีขังจิต ทำยังไงก็คือเข้าไปอยู่ในสุ่ม แล้วก็นั่งภาวนา แล้วก็จะร่ำรวยถูกหวยมีเงินทองค้าขายดีคนก็หลั่งไหลไปเข้าสุ่ม ไม่ใช่คิวคนขายสุ่มกลัวไม่รวยเท่าเขาก็เข้าไปกับเขาด้วย
ปวดตอนจ้า
ชวนพ่อใหญ่ไรด้วยนะน่ะ พ่อใหญ่ไรก็เข้าเขา ไม่ใช่คิวนี่กูหนักสองร้อยโลมึงคิดดูไปใครอยู่ในสุ่ม ต้องหาสุ่มใหญ่หน่อย กูว่าสมน้ำหน้าเพราะขายสุ่มนี่แหละขายของขลัง นี่ของขลังที่แท้จริงก็คือสุ่มนี่แหละ ฮะ